การปรับท่าหรือว่า driving position ถูกต้องนะครับ นอกเหนือไปจากความปลอดภัยแล้วนะครับ ก็ได้ความสบายแล้วก็ความมั่นใจในขณะขับขี่ด้วย อันดับที่หนึ่งก่อนเรื่องของการปรับสูงต่ำบางคนมองข้ามไปเลยนะครับ เรื่องนี้ถามว่าสำคัญยังไง เพราะว่าการที่เราจะมองตรงไปข้างหน้านะครับ การที่เราจะเห็นใกล้หรือไกลขึ้นอยู่กับของเหล่านี้ด้วย ถ้าสมมุติว่าเราปรับเบาะต่ำเกินไป สมมติว่าย่อลงมาขนาดนี้มองไม่เห็นใช่ไหมครับ ถ้าปรับสูงเกินไป อันดับแรกคือหัวชนหลังคา อันดับสองคือพอขับไปสักระยะเนี่ยสายตามันจะตกลงมาเองอัตโนมัติกลายเป็นว่ามองใกล้เกินไป เพราะฉะนั้นปรับให้ตำแหน่งเบาะนะครับ วิธีวัดก็คือมองตรงไปข้างหน้านะครับ ให้สายตานะครับ ถ้าเกิดว่าลากเส้นประไปเนี่ยให้มันตรงกับกึ่งกลางกระจกหน้าพอดี จะเป็นจุดที่ มองได้ง่ายนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าไม่เมื่อยล้านะครับ แล้วก็มองได้เคลียร์นะครับ ทั้งบนแล้วก็ล่างรวมไปถึงทางตรงด้วยนะครับ ก็ลองดูครับ เรื่องที่สองครับ เรื่องของการปรับเบาะเดินหน้าถอยหลังก็คือระยะของขานั่นเอง วัดยังไง เท้าซ้ายไม่ต้องมายุ่งนะครับ ตรงนี้เท้าซ้ายวางไว้ที่ที่พักเท้า เท้าขวาครับเหยียบเบรกให้เต็มที่ ในขณะที่เหยียบเบรกปั๊บเนี่ยมุมหัวเข่านะครับจะยังต้องมีมุมงอประมาณนี้ นะครับ ถ้าใกล้เกินไปจะเป็นลักษณะแบบนี้ แบบนี้ใกล้เกินไป เวลาขับก็เมื่อย ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุขึ้นมาปั๊บเนี่ยหัวเข่าครับชนกับตรงนี้เรียบร้อยครับ กลายเป็นว่าทั้งเข่าทั้งอะไรพังหมดนะครับ หรือถ้าบางคนไกลเกินไปเขย่งเบรกนะครับเขย่งเบรกแบบนี้นอกจากเมื่อยแล้วเนี่ยนะครับ เวลาที่เราเหยียบเบรกแบบนี้ปั๊บเนี่ยมันเหยียบได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะต้องกลายเป็นว่าบิดตัวแล้วก็เขย่งเบรกแต่ถ้าเกิดว่าเขย่งเบรกอยู่แล้วเกิดมีแรงปะทะข้างหน้าปั๊บเนี่ยนี่ครับทั้งข้อเท้าหัวเข่าสะโพกหลังไปหมดแน่นอนครับ มันก็เหมือนกับกระแทกเสาที่มันต่อกันนะครับปุ้งทีเดียวพังนะครับ เพราะฉะนั้นปรับให้อยู่ในจุดที่พอดีครับ นั่นก็คือมุมประมาณนี้ เหยียบเบรกเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับ ให้หัวเข่ามีมุมงอ ประมาณหนึ่ง นะครับ เรื่องที่สามก็คือตำแหน่งของแขนนะครับ การจับพวงมาลัยนั่นเอง มาดูว่าเรานั่งไกลเกินไปหรือว่าใกล้เกินไปหรือเปล่า ถ้าไกลเกินไปเวลาจับพวงมาลัยขับตรงๆไม่ค่อยรู้สึกเมื่อยล้าอะไรเท่าไหร่แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดมีการเลี้ยวขึ้นมากลายเป็นว่าเราเอื้อมเลี้ยวนะครับ สมมติว่าเลี้ยวซ้ายนะครับ กลายเป็นว่าพอเลี้ยวปั๊บเนี่ยตัวมันเอี้ยวออกนะครับ เห็นไหมฮะ เลี้ยวขวานะครับ ใช้มือซ้ายเอี้ยวออกไปแบบนี้นะครับ ถามว่าข้อเสียมันคืออะไรครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเลี้ยวแปลว่ารถเรากำลังอยู่ในโค้ง แล้วถ้าเกิดว่าอยู่ในโค้งขึ้นมาเกิดอาการลื่นไถลฉุกเฉินขึ้นมาปั๊บเนี่ย ตัวเราจะไม่อยู่ติดกับเบาะ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวเราหลุดออกจากเบาะเนี่ยเราควบคุมรถไม่ได้ เพราะฉะนั้นปรับเบาะขึ้นมานะครับ ให้อยู่ในมุมองศาที่ช่วงลำตัวสบายก่อนนะครับ แล้วค่อยวัดระยะจากตัวไปหาพวงมาลัยอยู่ในจุดที่นี่ครับ ตรงข้อศอกมีมุมงอประมาณนี้นะครับ เมื่อมืออยู่ในตำแหน่งสามและเก้านาฬิกา อ่ะนี่แบบนี้นะครับ แล้วก็ลองเช็คดูครับว่า หมุนพวงมาลัยแล้วนะครับ ใกล้เกินไปหรือว่าไกลเกินไปหรือเปล่า ถ้าใกล้เกินไปนะครับ ตำแหน่งข้อศอกก็จะมาชนลำตัวก็เลี้ยวไม่ได้นะครับ ถ้าไกลเกินไปก็กลายเป็นเอี้ยมเหมือนเดิมอย่างแบบที่ผมบอก แล้วก็มาถึงเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของการจับพวงมาลัย มือขวาอยู่ที่สามนาฬิกา มือซ้ายอยู่ที่เก้านาฬิกาคิดง่ายๆแบบนี้ นี่คือตำแหน่งที่เขาดีไซน์มาให้รถรุ่นใหม่ๆนะครับจับตรงนี้เพราะว่าอะไรตำแหน่ง multifunction ครับอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นตำแหน่งที่เราสามารถจะเคลื่อนไหวมือได้อย่างอิสระที่สุดนะครับบางคนอาจจะบอกว่า สิบ กับสองนาฬิกาแบบนี้ ถามว่าได้ไหมก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในตำแหน่งนี้เสร็จปั๊บเนี่ยเวลาที่เราเลี้ยวเนี่ยมันจะเลี้ยวไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นะครับจะไม่จะไม่ถนัดเท่ากับตำแหน่ง สาม หรือ เก้านาฬิกา อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องความปลอดภัยเมื่อ Airbag ทำงาน เพราะว่า สาม กับ เก้านาฬิกาจะเป็นตำแหน่งที่เมื่อ Airbag ทำงานปั๊บเนี่ยนิ้วมือเราจะไม่ไปขัดขวางนะครับการทำงานของ Airbag ถ้าจังหวะที่ Airbag ทำงานนะครับแล้วมือเราอยู่ที่ตำแหน่งอื่นอย่างเช่น สองนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกาหรือตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ยครับกลายเป็นว่ามือเราเป็นตัวขัดขวาง Airbag แล้วพลาสติกที่มันระเบิดออกมามันจะมาเจอแขนเราเองแทนที่จะมาเจอกับเรียกว่าจุดที่เราต้องการนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการวัดระยะห่างของแขนนะครับก็จะมีผลตรงนี้โดยตรงก็คือในกรณีที่เราใช้ร่วมกับ Safety Belt ระบบ Safety Belt ในรถรุ่นใหม่มันจะล็อกตัวเอาไว้นะครับให้ระยะห่างมาประมาณหนึ่งเพื่อให้ระยะห่างเนี่ยมันพอดีกับการดีไซน์เรื่องของการใช้ Airbag ท่านผู้ชมอาจจะอาจจะไม่เคยเจออย่างนี้ดีกว่าอย่าไปเจอเลยว่า Airbag ระเบิดเป็นยังไงจังหวะที่มันระเบิดขึ้นมาเนี่ยมันจะมีความเร็วเท่ากับรถวิ่งอยู่ประมาณ สองร้อย กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงแค่ระเบิดปั๊บเนี่ยมันจะใช้ระยะประมาณนี้ Safety Belt จะดึงไว้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ Airbag ระเบิดขึ้นมาปั๊บเนี่ยตัวก็จะมาเจอกันตรงนี้พอดี จะเป็นจุดที่เขาเรียกว่าจุดที่ sweet spot ถ้าใกล้เกินไปมันระเบิดใส่หน้าหน้าเสียหายเหมือนกันถ้าไกลเกินไปมันก็กลายเป็นว่า Airbag ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับแล้วก็ลองมาบอกกันแล้วกันว่าหลังจากลองปรับใช้แล้วเนี่ยสะดวกสบายการควบคุมรถได้ง่ายขึ้นแค่ไหนยังไงขอบคุณครับ